เปิดคลิปความน่ารักของรุ่นพี่นางงามอย่างพิชชี่ค่ะ สอนรุ่นน้องเฌอเอมเดิน ก่อนจะคว้ามงมิสแกรนด์ลำพูน 2023 มาครองค่ะ หากใครที่ได้ติดตามสาวๆมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ค่ะ ก็จะทราบกันดีว่าหนึ่งในสาวงามที่ฮอตไม่แพ้ใครเลย นั่นก็คือมิสแกรนด์กัมพูชาค่ะ นั่นก็คือสาวพิชชี่นั่นเองค่ะ รองอันดับ 5 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพิชชี่ค่ะ นอกจากจะมีความสวยน่ารักขี้เล่นแล้ว เธอยังมาพร้อมกับความสามารถที่โดดเด่นไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะ จนทำให้ใครหลายคนค่ะ ได้รู้จักหรือว่าใครหลายๆคนที่ได้ร่วมงานกับเธอค่ะ ก็ต้องตกหลุมรักสาวพิชชี่ไปทุกรายเลยค่ะ อย่างล่าสุดค่ะ สาวพิชชี่ก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้เป็นรุ่นพี่นางงาม ที่ช่วย train เรื่องการเดินให้กับรุ่นน้องหรือว่าการ pose ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นน้องที่เธอไป train ให้หรือว่าช่วยสอนบอก trick เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือสาวเฌอเอมนั่นเองค่ะ ผู้คว้ามงมิสแกรนด์ลำพูน 2023 มาครอง ซึ่งหลายคนที่ติดตามสาวพิชชี่หรือว่าเพิ่งติดตามสาวพิชชี่ก็จะทราบกันดีค่ะว่าสาวพิชชี่เนี่ยเธอมีทักษะการเดินแล้วก็จริตการ pose เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตึงเหมือนกันค่ะ และถ้าใครที่ติดตามเธอตั้งแต่การเข้าประกวด Miss Grand International 2022 ค่ะ ก็จะเห็นว่าพิชชี่มีทักษะการเดินที่ดีอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวค่ะ เพราะเธอมีความสง่างามสมกับเป็นนางงามของ Miss Grand International ที่สุดเลยค่ะหลายคนคงอยากเห็นคลิปแล้วว่าสาวพิชชี่บอก trick หรือว่าสอนให้สาวเฌอเอมเดินยังไงถึงคว้ามงของมิสแกรนด์จังหวัดลำพูนมาครองได้ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ได้อยู่ใกล้สาวพิชชี่ก็ต้องตกหลุมรักในความน่ารักความขี้เล่นแล้วก็ความแสนดีของเธอไปทุกรายเลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามพิชชี่กันเยอะๆด้วยแล้วก็สนับสนุนพิชชี่กันเยอะๆด้วยนะคะแล้วถ้ามีเรื่องราวของสาวพิชชี่ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ